Cypher Agent อันดับที่ 6 กับ FNS อดีต IGL ระดับโลก แกะกล่องโปร Valorant by LOGA สวัสดีครับ วันนี้แกะกล่องโปร พามาแกะวิธีเล่น วิธีการคิด และแท็กติกต่างๆ แบบละเอียดยิบทุกย่างก้าวของ Pro Player ใน Rank Match กับผม โอมโลกา วันนี้เรากลับมาพบกับอดีต IGL แห่งทีม NRG เขาคนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้ นั่นก็คือ Phineas หรือ FNS นั่นเอง เอาล่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา กด pause คลิป แล้วไปเตรียมหนมกับน้ำดื่มมานั่งชมนั่งดูกันก่อนเลย ถ้าพร้อมกันแล้ว go เอาละครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราไปดูsetting ปัจจุบันของเขากันก่อน DPI 400 Sensitivity 0.55 Resolution 16:9 1920 คูณ 1080 ส่วน Crosshair เนี่ยเดี๋ยวเราทิ้งโค้ดไว้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะ ไปดูกันได้ เรามาพูดถึงข้อดีของการหยิบ Cypher มาเล่นในแผนที่อย่าง Sunset กันดีกว่าครับ เนื่องจากแผนที่นี้มันจะมีทางเข้าทางออกหลายทางมาก การที่เราใช้ Trap Wire มาติดตั้งในจุดที่เป็นทางเข้าทางออกเนี่ย มันจะทำให้ศัตรูไม่สามารถเล่น Aggressive ได้ หากไม่เคลียร์และไม่ระวัง skill ของ Cypher ก่อน แล้วก็ผลีผลามเข้ามาเนี่ย ก็จะโดนกับดักของ Cypher ยื้อไว้อย่างแน่นอน หรืออย่างน้อยๆเลยเนี่ย เราก็สามารถหาข่าวศัตรูได้ด้วย skill ของตัว Cypher เองอีกด้วยครับ เริ่มกันมาในราวแรก FNS ออกเชิงสั่งแผนให้กับเพื่อนร่วมทีมตามสัญชาตญาณของการเป็น IGL FNS เนี่ยบอกให้เพื่อนวิ่งเข้า elbow ของ site A ครับ และตัวเขาเองเนี่ยจะเดินเข้าไปที่ A main FNS ติด Trap Wire ไว้บริเวณนี้ฮะ skill C หรือ Trap Wire ติดตั้ง Trap Wire ในตำแหน่งที่ต้องการ ซึ่ง Trap Wire นั้นสามารถถูกทำลายได้และก็อำพรางตัวเองได้ โดยจะสร้างเส้นตรงขึ้นมาระหว่างตำแหน่งที่ติดตั้งไว้บนกำแพง ที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ศัตรูที่ข้ามผ่านมาเนี่ยจะถูกหน่วงไว้ และถูกเปิดเผยตำแหน่ง และก็อยู่ในอาการมึนงงเป็นระยะเวลาสั้นๆ ม่านเปิดมาแล้วฮะ จุดนี้ FNS เลือกโยน Cyber Cage ไปปิดทางด้านหน้า Elbow ก่อน เหตุเพราะต้องการให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยเช็คทางซ้าย ถ้าหากมีศัตรูด้านซ้ายจริงเนี่ย และจำเป็นที่จะต้องเข้าปะทะ ทีมเราเองก็จะได้เปรียบ เพราะ skill Cyber Cage จะปิดบังวิสัยทัศน์ของศัตรูที่อยู่ทางด้าน Elbow และจะทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถออกมาช่วยเพื่อนได้ทันนั่นเองครับ skill Q หรือ Cyber Cage โยน Cyber Cage ไปยังเบื้องหน้าของ Cypher ทันที เปิดใช้งานเพื่อสร้างพื้นที่ที่จะบดบังวิสัยทัศน์ และจะมีเสียงแจ้งเตือนเมื่อศัตรูเดินผ่านมัน ราวแรกนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ อาจจะผิดแผนเล็กน้อยตรงที่สกายเนี่ยกระโดดเข้าไปโดนเก็บฟรีก่อน แต่เพื่อนที่เข้า site ไปจากทาง elbow เนี่ย trade คืนมาได้ทำให้ทีมเนี่ยสามารถเข้าไปวาง spike และเอาชนะมาได้ในราวปืนพกแรกนี้ครับ ไปต่อกันดีกว่า ข้ามกันมาในราวที่ 5 ครับ ในราวนี้เนี่ย FNS ทำหน้าที่ lurker ได้ดีเยี่ยม เจ้าตัวเนี่ยสั่งแผนให้เพื่อนร่วมทีมไป fake ที่ site B และให้ Jett เนี่ยเดินเข้าทาง mid ส่วนตัวเขาเองเนี่ยจะไป lurk อยู่ที่ A ครับ แต่โชคร้ายฮะ ที่ Jett เราเนี่ยโดนเรน่าเก็บไปได้ก่อน ถึงแม้ว่าตัวเองจะใช้ Op อะนะ FNS จำเป็นจะต้องเดินไป control ทางด้าน mid ให้แทนครับ เดินมาถึงประตู mid แล้ว FNS บอกเพื่อนว่าเดี๋ยวจะยืน control market ให้ เพื่อที่จะได้ดูศัตรูที่จะเดินมาจากทาง CT ก่อนที่ศัตรูเนี่ยจะเดินมาตัด FNS ไปได้ แต่เพื่อนร่วมทีมครับก็สามารถเดิน trade มาได้ก่อนทำให้ในราวนี้ FNS และเพื่อนร่วมทีมชนะไปนั่นเองครับ ข้ามกันมาในราวที่ 8 ครับ ราวนี้ FNS และเพื่อนร่วมทีมเนี่ยจำเป็นจะต้อง Eco Cypher ของ FNS เนี่ยมีเพียงแค่ Sheriff 1กระบอก การที่เราสามารถตัดตัวของศัตรูได้ในราวที่เราต้อง Eco เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ดังนั้น FNS ครับ เลือกเดินย่องเข้าไปทาง A-Link เลย เพื่อที่จะไปหาดักตัดศัตรู และเขาก็ได้มา1ครับ พร้อมกับสกิล Ultimate อย่าง Neural Theft Skill X Ultimate หรือ Neural Theft จะใช้ร่างของศัตรูที่ถูกสังหารอยู่ในเบื้องหน้าของเรา เพื่อเปิดเผยตำแหน่งของศัตรูที่ยังมีชีวิตอยู่ทันที FNS เราไม่รอช้ากด Ultimate เพื่อเปิดเผยตำแหน่งศัตรูให้ไว เหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้เพื่อนร่วมทีมของ FNS นั้นสามารถเล่นได้ง่ายขึ้น เพราะหากเราได้รู้ตำแหน่งของศัตรูที่กำลังเดินเข้ามาแล้ว เราจะสามารถเดินไปดักเพื่อเก็บศัตรูตัวนั้น หรือหาตำแหน่งยืนที่เหมาะสมได้ง่ายขึ้น และแน่นอนครับ ในราวนี้นั้น ทีมของ FNS สามารถเก็บ 50 ไปได้นั่นเองครับ เราจะสังเกตได้ว่า FNS เนี่ยจะคอยสั่งแผนให้กับเพื่อนร่วมทีมอยู่เสมอเลย จะไม่ปล่อยให้ทีมเนี่ยขาดการสื่อสาร และนี่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราควรมีในปาร์ตี้ หากในปาร์ตี้เราเนี่ยไม่มีการสื่อสารหรือการพูดคุยแผนการ มันจะทำให้การเล่นของเราเนี่ยเล่นได้ยากขึ้นกว่าเดิมนะจ๊ะเพื่อนๆ ข้ามกันมาในราวสุดท้ายก่อนที่จะสลับฝั่งกันดีกว่า ในราวนี้เนี่ยทีมของ FNS ต้องการที่จะ rush เข้า B site ทันทีนำโดยซอมที่เล่น Jett ไม่มีอะไรมากครับ ในราวนี้เนี่ยซอมเปิด Cloudburst เข้าไป ก่อนที่จะ dash ตามหลัง จากนั้นทั้งทีมเนี่ยก็เดินตามเข้าไป contact ศัตรูที่อยู่ใน site ในช็อตนี้ครับ FNS trade กลับมาได้ทำให้ทีมสามารถยึดพื้นที่เล่นและวาง spike ได้ การเล่นของ FNS ในราวนี้ถือว่าดีครับ หลังจากการวาง spike FNS ยังเลือกที่จะยืนตรงนี้ครับ เพื่อที่จะอุดช่องโหว่ตรง Market ให้กับทีมนั่นเอง เพราะเพื่อนอีก 2 คนยืนคุมหลัง site B อยู่ แล้วก็มี Dark Cover ของโอเมนอีกฝ่ายปิดไว้อยู่ตรงนี้ หลังจากนั้นอีกฝ่ายเนี่ยเหลือเพียงแค่ 1 ตัว บวกกับสกายที่เป็นเพื่อนร่วมทีมของเรา เลือดเหลือน้อย FNS เนี่ยจึงตัดสินใจเดินเข้าไปประกบเพื่อนทันที และนี่ก็คือสิ่งที่เราควรทำนะครับ หากตกอยู่ในสถานการณ์ที่เราเกือบจะเสียเปรียบแบบนี้ และแน่นอนครับ ในราวนี้เนี่ย FNS เอาชนะมาได้อย่างไม่ต้องสงสัยเลย มาต่อกันในราวปืนพกหลังจากสลับฝั่งมาแล้วนะครับ เราไปดูการวาง Trapwire และจุดติดตั้งกล้องของ Cypher ในฝั่งกันของด่าน Sunset นี้กันดีกว่า skill E หรือ Spy Cam ติดตั้งกล้องในพื้นที่ที่กำหนดไว้ กดใช้ skill นี้อีกครั้งเพื่อควบคุมกล้อง ในขณะที่ควบคุมกล้องเนี่ย เราสามารถกดยิงเพื่อปล่อยลูกดอกระบุตำแหน่ง ลูกดอกนี้จะเปิดเผยตำแหน่งของผู้เล่นที่ถูกยิง FNS เนี่ยเลือกติด Trapwire ต่ำตรงจุดนี้ พร้อมวาง Cyber Cage และติดตั้งกล้องบริเวณต้นมะพร้าวตรงนี้นะครับ เพราะเจ้าตัวเนี่ยต้องการที่จะเล่นฝั่งซ้ายของเสา อ่ะ ม่านเปิดมาเพื่อนร่วมทีมได้contact ศัตรูอยู่ mid ครับ FNS ไม่รอช้า เดินไปดักศัตรูที่กำลังจะเข้ามาทาง market ทันที และเป็นไปตามคาดครับ FNS สามารถตัดศัตรูที่วิ่งเข้ามาได้ถึง 2 ตัว ก่อนที่จะโดน Skye ของอีกฝ่ายเนี่ยมา trade คืนไปได้ จังหวะนี้ของ FNS คือตัดสินใจได้ดีครับ ตัดไปได้ถึง 2 ตัวทำให้เพื่อนร่วมทีมสามารถเล่นได้ง่ายขึ้น มาเรามาดูราวที่ 16 นี้กัน FNS จำเป็นจะต้อง Eco นะทุกคน โดยการซื้อ Shorty และ skill Cyber Cage เพียง 1 อัน การที่เขาตัดสินใจถือ Shorty เล่นกับ Cyber Cage นั้น เพราะว่าในรอบนี้เนี่ยศัตรูดูค่าเงินของทีม FNS แล้วว่า ฝั่งของ FNS เองอาจจะต้อง Eco ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยเลือกที่จะเข้า site ไว FNS จึงตัดสินใจถือ Shorty เล่นกับ smoke และ Cyber Cage เพื่อที่จะรอตัดตัวที่กำลังจะเข้า site แต่เรน่าก็ดวงสวยครับ เดินถือ skill ดุมๆๆเข้ามา FNS เจอเลยยัด Shorty เข้าไปเก็บมาได้ kill แรก พร้อมถอยออกมาครับ แต่ก็โดนแฟลชในจังหวะนี้ เลยทำให้ต้องถอยไปตั้งหลักอยู่ market ก่อน FNS เปิดกล้องมาเจอโอเมนที่เข้า site มาแล้ว และเขาก็ไม่รอช้าครับ หาก FNS ปล่อยให้โอเมนขึ้นไปได้เนี่ย เพื่อนก็จะโดนเก็บฟรีๆ อย่างแน่นอน FNS วิ่งออกจาก Dark Cover ไป พร้อมกด Shorty ไปที่โอเมนทำให้เก็บมาได้อีกหนึ่ง ก่อนที่จะโดน Jett ของอีกฝ่ายเนี่ย trade คืนไปได้ครับ ไปต่อกันที่ราวที่ 17 ในรอบนี้ FNS เลือกติด Trap Wire ไว้บริเวณประตู Market และบริเวณใน site B ม่านเปิดมาครับ เพื่อนร่วมทีมของ FNS ที่เล่น Jett ก็ได้เดินไปปิดประตู FNS เนี่ยได้ข่าวจากเพื่อนว่ามีศัตรูอยู่บริเวณ mid พร้อม Jett ฝั่งศัตรูกำลังพังประตู mid เข้ามาทำให้ FNS ต้องกระโดดหนีเข้าไปที่ site ก่อน หลังจากนั้น Jett ฝั่งศัตรูเนี่ยก็ dash ตามเข้ามา โชคอย่างดีครับที่ FNS ติดตั้ง Trap Wire ไว้บริเวณประตู mid ทำให้ Jett ของอีกฝ่าย dash เข้ามาติด Trap Wire บวกกับเลือดของอีกฝ่ายเนี่ย low มากๆ ทำให้ FNS สามารถเก็บ Jett ไปได้ด้วย skill Trap Wire ที่ระเบิดนั่นเอง หลังจากนั้นครับ FNS เนียนเดินทะลุเนบิวล่าไปครับ ออกไปเจอกับ Skye ของอีกฝ่าย FNS เนี่ยสามารถเก็บมาได้ 1 ก่อนที่จะโดนเพื่อนร่วมทีมของอีกฝ่าย trade คืนไปได้นั่นเอง บอกเลยว่าจังหวะนี้ของ FNS กับเลือดที่เหลือครึ่งหนึ่งเนี่ย เขาจึงต้องตัดสินใจที่จะลองทำอะไรสักอย่าง เพื่อให้เกิดประโยชน์กับทีมฮะ
Do you think before you play?
So in your head, you <laughs>
John, so in your head, you thought about doing that before doing
เราข้ามกันมาในราวสุดท้ายกันเลยครับ รอบนี้ FNS เนี่ยติด Trap Wire Cyber Cage และ Spy Cam ไว้ที่จุดเดิม บวกกับมี Ultimate อย่าง Neural Thief ที่จะสามารถเปิดเผยตำแหน่งศัตรูได้อีกด้วย มาม่านเปิดแล้วครับ ในรอบสุดท้ายนี้ FNS แทบไม่ได้ทำอะไรมากเลยครับ เพราะเพื่อนร่วมทีมเนี่ยเก็บ kill ไปได้ก่อนถึง 3 ตัว ก่อนที่ FNS จะเดินมาใช้ Ultimate เพื่อเปิดเผยตำแหน่งศัตรูให้เพื่อนนั่นเอง
One enemy remaining.
เมื่อเห็นตำแหน่งของอีกฝ่ายชัดเจนก็เกิดการล่าขึ้น และสุดท้ายแล้วครับก็เป็นฝ่ายของ FNS ที่เอาชนะไปได้ใน rank match นี้นั่นเองครับ
Oh, wow.
Good game, guys. Good luck in the next.
เรามาดูสกอร์โดยรวมของ FNS ในแมตช์นี้กันครับ สกอร์ KDA ของ FNS ในแมตช์นี้อยู่ที่ kill ไป 16 ตัว ตายไป 13 Assist อีก 8 ตัว Average Combat Score อยู่ที่ 264 Average Damage per round อยู่ที่ 175 Headshot Percentage อยู่ที่ 18.7 ค่า Kill Assist Survive Trading อยู่ที่ 83.0 นั่นเองครับ เอาล่ะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เป็นการแกะเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ จาก FNS อดีต pro player หนุ่ม IGL ผู้เป็นมันสมองจากทีม NRG หวังว่าเพื่อนๆ คงจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้บ้างไม่มากก็น้อย และขอบอกก่อนเลยว่าเป็นการวิเคราะห์จากมุมมองส่วนตัว ดังนั้นเพื่อนๆ สามารถมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนถกเถียงกันอย่างมีมนุษยชนกันได้ตามสบายเลยนะครับ หากมีจุดไหนผิดพลาดประการใด ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับคลิปหน้าอยากให้เป็นใครเนี่ย ลองคอมเมนต์มาแนะนำกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ครับ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ไป